ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนนะฮะสวัสดีครับ ทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ ทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ พรุ่งนี้มีฝ้ายไหมไม่มีครับ พรุ่งนี้หลายคนก็มาครับแต่หลายคนก็ไม่ได้มาเพราะติดถ่ายงานกันหมด <coughs> พรุ่งนี้มีอุ้มมา ทุกคนตอนนี้กำลังจะกินข้าวกับ Top 10 นะฮะทุกคน ขอคนละแชร์ครับเดี๋ยว Top 10 มามีใครบ้าง เราจะได้ดูเลยอยู่ Blue Elephant นะครับ เนี่ยร้านอาหารหรูหรามากโต๊ะนี้น้องกำลังจะมานี่ดูนี่เตรียมมาให้แล้ว นี่ เดี๋ยว Top 10 จะมาที่นี่นะครับทุกคน Top 10 จะมาที่นี่นะ Top 10 จะมาที่นี่ ทุกคนตอนนี้รอ Top 10 กำลัง เข้าถนน อะไรนะสาทรมาละจะถึงแล้วทุกคน หรูหราหมาเห่าสิสปอนเซอร์พอใจยอดขายไหมพอใจครับสปอนเซอร์น่ารักทุกคน ทุกคน ไม่ต้องมานั่งบ่นนะว่าอุ้ยมีแต่กิจกรรมสปอนเซอร์ก็เพราะเราเอาเงินเข้ามาตั้งเกือบ200 ล้านไงเธอแล้วเราจะไม่มีกิจกรรมสปอนเซอร์แล้วไปกิจกรรมอะไรล่ะครับ จะให้เราไปไหนล่ะจะให้เราไปวัดเหรอ เราก็ไม่ใช่ธุระนะ วัดเป็นเรื่องของเจ้าอาวาส ทุกคนรีบไปกดก่อนกันแดดวันนี้คุณต้องมีกันแดด <coughs> ทุกคนต้องมีกันแดดราคาพิเศษติดมือกับใบ188ได้2หลอด ใครกดแล้วบอกอ่ะแฟนคลับวีนามาแฟนคลับใครมาว่าไป ทุกคนตอนนี้มี4ชุดแล้วเหลือ26ชุด เจอพี่เป็นพิธีกรครัวคุณต๋อยขอบคุณนะครับนานมาก <coughs> จะให้ไปไหนล่ะครับมันก็ต้องทำกิจกรรมคืนกำไรเขาเรียกว่าคืน benefit ให้กับสปอนเซอร์เขาจะจ่าย30ล้าน10ล้านเราเพื่ออะไรอ่ะ ถูกไหมทุกคน ทุกคนนึกถึง ธุรกิจ Miss Universe เป็นธุรกิจ นะฮะ JKN หรือเม็กซิโกเขาก็ประกอบธุรกิจ เขาถึงเก็บค่าแฟรนไชส์แพงๆ นะฮะหาประเทศเจ้าภาพที่มีอำนาจในการจ่ายได้ ทุกคนตอนนี้ผ่านไป6ชุดแล้วครับ ผ่านไป6ชุดแล้วทุกคน มา ใครได้เร็ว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  ไป6ชุดแล้ว เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว เต๋าเต๋า บอกไปเข้ามาในไลฟ์พี่หน่อย
เปิดก่อนแล้วค่อย
เร็ว บอกขอเซรั่มทองคำ58หรือเข้ามาในไลฟ์พี่ก็ได้ ได้คู่จิ้นใหม่ MV แล้วเหรอคะ คิดกันเองหรือเปล่า วันนี้จิ้นระหว่าง MV เอมก็คือเชอ MV ก็คือวีนา ทุกคนกันแดดเร็ว
คันแรก
มาแล้วเหรอ
คันแรกกำลังจะถึงครับแต่คันสองยัง
โอเค ทุกคนรีบไปกดตะกร้าก่อนเร็ว มา ทุกคนต้องรีบกดนะกันแดด30ชุด ตอนนี้ให้ไปแล้ว30ชุดหมดไปแล้ว10ชุดนะจ๊ะ <coughs> ใครไม่ได้จบนะ188ใครสวยบ้างสวยเยอะมากปีนี้สวยเยอะจริงๆไม่ได้แกล้งพูดนะสวยเยอะมาก ฮายมาดาม
สวัสดีค่ะพี่บอล
สวัสดีครับขอบพระคุณมากนะครับ
คิดถึง โอ้ยินดีค่ะดิฉันเป็นแฟนยูนิเวอร์สค่ะ
วันนี้พูดเต็มปากแล้วทั้งยูนิเวิร์สทั้งแก
ได้ ใช่
เป็นไงบ้างมันที่พอร์ตดีไหม
ดีค่ะขายหมด
แล้วเตรียมไปเปิดไหนอีกอ่ะ
ไปญี่ปุ่นค่ะ
จริงเหรออยู่ที่ไหน
ค่ะ ขายที่สามแต่ไม่ใช่ชื่อบัวนะคะชื่อไทยบาส
เอาเลย เอาไทยบาสนี่
คือเขาเปิดง่ายขึ้น
เราต้องไปคุมนะ
ค่ะทำพวกซอสทำอะไรเองเลย
เอาเหรอ
นี่ก็เพิ่งกลับจากสวิตเซอร์แลนด์
เราไปทำอะไรตรงนี้ล่ะ
ไปโปรโมทอาหารไทยที่
อ๋อ
โค้กค่ะ
นึกว่าจะกลับไปเปิดอีก
อยากเปิด
เหรอ
มีคนเรียกร้องเยอะมาก
ใช่ตอนนี้มันดังขึ้นเยอะเลยนะเผื่อรสชาติมัน standard สูงขึ้นอีกตั้งแต่กลับมา base ที่กรุงเทพก่อนนะ
ใช่ใช่ค่ะ
พอเรา base ตรงนี้ปั๊บเราสามารถ expand
ก็เดี๋ยวฉันก็จะไปคุณหมิงไปตุรกี
ไปอีก เอาเหรอ
โปรโมทอาหาร
แต่ตุรกีจะรอดไหม
ไม่ไงไม่ไปโปรโมทอาหาร
อ๋อโอเค แต่โอกาสน่าจะดีนะ
ค่ะที่สนามบิน
โอเค ขอบคุณนะครับดีใจ
ยินดีค่ะยินดีด้วยดีใจค่ะดีใจค่ะ
ดีใจ ได้
ดิฉันเนี่ยเป็นแฟนคุณวัดตัวจริงด้วย
<laughs>
ดูเด็กขึ้น
ดูเด็กขึ้นเพราะว่าเซรั่มนะ
ไม่ใช่แต่แบบดูแบบว่า
ตอนนี้ทำงานหนักไม่ค่อยได้พักเลย
ดู 20 years ยัง
20 years younger
น่าจริงแบบลุกได้ดีมากเลยค่ะ
เลยขอบคุณครับ
ชอบมากเลยค่ะ
ผมก็ชอบนะธุรกิจร้านอาหารเนี่ยดูมัน elegant เนาะดูมันเป็นเหมือนแบบซอฟต์พาวเวอร์
ให้บ้างที่บ้างตอนนี้ไปหาทำให้บ้าง
นั่นแหละ
มาวันนี้ละเมอเป็นอาหาร
มันทำได้อย่างนี้มันก็โอเคอะ
ค่ะ
แล้วภูเก็ตเป็นไงบ้าง
ขายดีคนท่องเยอะค่อนข้างเยอะดีใจค่ะ
โอ้ ถูกอกถูกใจเนาะแล้วมีในเมืองไทยที่ไหนอีกอะ
ตอนนี้ยังไม่มีขอไปเปิดเล็กๆพอกับเพราะโรงงานใหญ่ๆ
พอก่อน โรงงานอยู่ที่ไหน
ตอนนี้ที่นวนครแต่ว่าอาจจะ มีการขยาย ไม่ต้องทำซอสเอง มันก็ทำไปเรื่อย
มันมา ดีใจเดี๋ยวเจอกันอีกทีนะ
มันอะไรถึงแก่ เดี๋ยวไปซื้อครีม
ขอบคุณครับเดี๋ยวเดินไปหากัน เกรงใจจังเลย ทุกคน เร็วๆไปกดตะกร้าก่อน เจ้าของ Blue Elephant นะคะมาดามนูรอทุกคนไปกดกันแดดก่อนจะหมดแล้วเหลือ10ชุดสุดท้าย ขอเซรั่มทองคำ58 บาทหน่อย บอกขอเซรั่มทองคำ58 บาท58 บาทขอหน่อย ขายต่ำกว่าทุนขอหน่อย แฟนคลับน่าจะได้ตึงเมื่อกี้เจ้าของ Blue Elephant ชมอ่ะ หน้าใสหน้าเด็ก more than 20 year younger you know ทุกคนกันแดดครับเร็ว เราให้แค่30 ชุดตอนนี้เหลือ10 ชุดสุดท้ายเหลือ12 ชุดสุดท้ายเร็วทุกคน เร็วทุกคนน้องมาแล้ว น้องมาแล้วไปจัดที่นั่งให้น้องๆเร็วทุกคนทุกคนกดตะกร้าแล้วจะให้ดูน้อง เร็ว เร็วกดตะกร้ากดตะกร้า มาแล้วนะฮะแต่ละคนนะครับ สวัสดีค่ะนั่งได้เลยครับเดี๋ยวพี่ไปนั่งด้วยมา กระเป๋าทิ้งไว้เลย มาเลยครับมาเร็วมาเร็วมาแล้ว พังแง <coughs> ขันแคน เพชรบุรี สระบุรี คือแค่ ลพบุรี ทุกคนเร็วๆ ทุกคนใครเลือกก่อนได้เลย ทุกคนไปกดกันแดดก่อนถ้าใครไม่กดกันแดดจะลงไลฟ์เดี๋ยวนี้บัดนาว แล้วก็ไปกดเซรั่มทองคำนะเดี๋ยวเซรั่มทองคำเหลือ58 บาทเมื่อไหร่นะ จัดการมันเลย ถูกที่สุดแล้วมาแล้วกรุงเทพมหานคร นะฮะปทุมธานีเอ่ยอะไรเอ่ย <coughs> ครบถ้วนขบวนความ นะฮะเชียงใหม่มาแล้วทุกคน ทุกคนไปเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็วเดี๋ยวต้องลงไลฟ์แล้วทุกคนทุกคนเร็วๆ วีนาน่ารักค่ะบอสเร็วๆอ่ะน่ารักเธอก็ต้องรีบสิเธอก็รีบเธอต้องรีบ เธอก็ต้องรีบ รีบเอฟก่อน เรียบร้อยแล้วเนาะ ทุกคน เดี๋ยวติดตามได้นะใน Universe แต่พูดอะไรมากไม่ได้นะครับอยู่บน TikTok เดี๋ยวเขาด่า มาสวยทุกคนเลย ฝั่งตรงข้ามเป็นพระนะฮะ พระจากไต้หวัน ทั้งคณะเลยไม่ใช่พระผู้แสวงบุญ มาในชุดเล็กมากนะฮะ กองอยู่ข้างๆอีกเข่งหนึ่งนะ โอเค
ใครจะเป็นคนถือคนแรก
ป่ะ นู่นเลย นู่นน่ะโล่งๆแถวนั้นน่ะ มาผมจะลงแล้วนะทุกคน
เอาโทรศัพท์มากดแชร์ได้ไม่เป็นไร relax relax
เฮ้ย
feel
อย่าไปซีเรียสอะไรล่ะ ไม่เคยซีเรียสเลย ไม่เคยซีเรียสเลย
ไม่ต้องซีเรียสเลย no เกรง
มา
แล้วชุดชี้ก็เยอะด้วยนะ
อะไร ไลฟ์ได้ยังไม่ไลฟ์
เอาเลยนะ
ได้
เปิดแล้วนะดูเลยกัน
เดี๋ยวพี่ลงของพี่เลยไปดูที่ Universe นะครับทุกคนสวัสดีกันอีกรอบสวัสดีค่ะอันนี้ใน TikTok นะครับจะลงแล้ว เป็นโรคขาดโซเชียลไม่ได้แม้กระทั่ง1 นาทีที่ว่าง นะฮะโอเคพี่ลงก่อนนะทุกคน เร็วใครรักเราต้องจัดการแล้วเดี๋ยวเราไป recap กันหลังจากเราถึงบ้านนะ